สวัสดีครับ ช่องโชคดีดอน ยูทูบ นำสาระดีๆสู่ท่านผู้ชมครับ คลิปนี้มาดึกห้าทุ่มเศษๆสวัสดีพี่น้องอสมรอบดึกครับ แปดเมษายนสองห้าหกเจ็ด ห้าทุ่มเศษๆนะครับ มีพี่น้องอสมคอมเมนต์มาด้วยความกังวลนะครับ เราก็เลยมาไขข้อกังวลพี่น้องอสมครับ พี่น้องอสมเห็นข้อมูลว่าในแต่ละเดือนเนี่ยสมาชิกฌกสอสม เสียชีวิตจำนวนเยอะมากทุกเดือนเลย มีข้อกังวลอยู่ประเด็น แบบนี้อสมจะไม่หมดเลยหลายคนกังวล คือเสียชีวิตมากทุกเดือนเลยอสมจะไม่หมดไปจากประเทศไทยหรือว่างั้น ก็ คงจะคอมเมนต์มาด้วยความกังวล นะครับอันนี้ประเด็นที่หนึ่ง ประเด็นที่สองหลายคนก็คอมเมนต์มาว่า ผู้เสียชีวิตเยอะขนาดนี้จะเหลือสมาชิกมากขนาดไหนในอนาคตต่อไป แล้วผู้เสียชีวิตทีหลังเพื่อนนี่ ทายาทจะได้กี่บาทถ้าเป็นแบบนี้เพราะสมาชิกก็เสียชีวิตมากทุกเดือนต่อไปจะไม่เหลือสมาชิกน้อยลงกว่านี้หรือและทายาท คนที่เสียชีวิตทีหลังเนี่ยจะได้ กี่บาทถ้าเป็นแบบนี้หลายคนก็กังวลแบบนี้นะครับ วันนี้ไขข้อกังวลนะครับ กรณีสมาชิกฌกสอสมเสียชีวิตนะครับ เอาคนที่เป็นอสมก่อน ถ้าเสียชีวิตนี่ถ้าเสียชีวิตเยอะๆแบบนี้นี่ต่อไปอสมในประเทศไทยจะไม่หมดลงเหรอนะครับอสมไม่มีการหมดนะครับเพราะว่า เฉพาะอสมถ้าเสียชีวิตปั๊บนี่ ก็จะมีการอบรมคัดเลือกเจ้าหน้าที่ใหม่มาทำ คัดเลือกอสมใหม่ มาทำหน้าที่แทนทันทีเพราะนั้นอสมจะไม่หมดนะครับ ทีนี้ผู้เสียชีวิตทีหลัง เพราะว่ามีสมาชิกเสียชีวิตไปเยอะแล้วคนเสียชีวิตทีหลังนี่ จะไม่เหลือสมาชิกน้อยเหลือในการออกเงินมาช่วยกันนี่ สมาชิกก็ยังจะเท่าๆเดิมนี่แหละครับก็จะได้ประมาณเท่าๆเดิม ก็จะไม่ได้น้อยลงไปกว่าเดิม ตอบไม่ได้ไปกี่บาทนะครับแต่ว่าจะไม่น้อยลงไปกว่าเดิมเพราะ เมื่อสมาชิกเสียชีวิตไปนะครับ โดยเฉพาะถ้าเป็นอสมเสียชีวิตนี่เขาก็ คัดเลือกอสมใหม่มาเป็นอสมแทน เสร็จแล้วพอคนเข้ามาเป็นอสมแทนนี่ ก็จะให้สมัครฌกสอสมทุกคนนั่นแหละครับเพราะว่าคนที่มาเป็นอสมนี่ กระทรวงสาธารณสุขนี่ก็มีนโยบายว่า อยากจะให้ เป็นผู้ที่มีคุณภาพชีวิตที่ดี นะครับตอนมีชีวิตอยู่ก็ขอให้มีคุณภาพชีวิต ตอนจากไปแล้วก็ต้องจากไปอย่างมีศักดิ์ศรีก็คือ คนที่อยู่เบื้องหลังก็จะได้มีทุนมีเงินใช้ ไม่ไม่ลำบากต่อไปนะครับเพราะนั้นก็เรียกว่าอสมไม่ว่าอสมจะยังมีชีวิตอยู่หรือตายก็จะต้องอยู่อย่างมีศักดิ์ศรีตายก็ต้องมีศักดิ์ศรีนะครับเพราะนั้นจำนวนอสม ก็จะไม่ลดเพราะว่ามีมีการสมัครมาเพิ่ม มีการอ่า มีการคัดเลือกอสมมาเพิ่มอสมไม่ลดลงสมาชิกก็สมัครใหม่ นะครับใครที่เป็นมามาเป็นอสมก็สมัครใหม่ เอามาดูข้อมูลเดือนนี้เลยนะครับเดือนเมษายนนี่รับรองรอบเมษานี่ ข้อมูลรับรองรอบเมษาหมายถึงสมาชิกที่เสียชีวิต ในเดือนมีนาคมที่ทายาทส่งเรื่องขอรับเงินฌาปนกิจสงเคราะห์นะครับหนึ่งถึงสามสิบเอ็ดมีนาคมหกเจ็ดนี่เสียชีวิตเก้าร้อยหกสิบเอ็ดรายนะครับ เสียชีวิตเก้าร้อยหกสิบเอ็ดรายนี่เป็นอสมห้าร้อยเจ็ดสิบเก้ารายเป็นคู่สมรสอสมสามร้อยเจ็ดสิบเก้าราย เจ้าหน้าที่สาธารณสุขสมัครที่สมัครเป็นสมาชิกฌกสอสมเสียชีวิตสามราย ก็เสียชีวิตทั้งหมด รวมเก้าร้อยหกสิบ เก้าร้อยหกสิบเอ็ดรายกดลิงก์ดูที่กรมคอมเมนต์แรกได้ครับที่คอมเมนต์แรกใต้คลิปนี้กดดูรายชื่อสมาชิกเสียชีวิตได้นะครับ ทีนี้ดูเปรียบเทียบกันระหว่าง จำนวนสมาชิกฌกสอสมที่หายไปกับเพิ่มเข้ามาใหม่อันไหนมากกว่ากัน รอบรับรองเมษายนนะครับ จำนวนสมาชิกที่หายไปก็คือเสียชีวิตเก้าร้อยหกสิบเอ็ดรายนะครับ ประเด็นที่หนึ่ง ประเด็นที่สองพ้นสภาพ หนึ่งพันสองร้อยสอง ราย ก็คือเมื่อวันที่สี่เมษายนเขามีการประชุมกันคนที่ค้างจ่ายสองเดือนติดต่อกันแล้วมีหนังสือทวงไปสองครั้งแต่ละครั้งห่างกันสองเดือนพอเดือนมีนาคมที่ผ่านมาเนี่ยยังหักไม่ได้วันที่สี่เมษายนเขาก็ให้พ้นสภาพไป หนึ่งพันสองร้อยสอง ราย เพราะนั้นจำนวนเสียชีวิตกับพ้นสภาพ รวมกันก็ สองพัน หนึ่งร้อยหกสิบสาม รายนะครับ เอาจำนวนสมาชิกที่หายไปนะ ข้อนี้จะให้ดูว่า จำนวนเงินที่สมาชิกทายาทสมาชิกจะได้รับในโอกาสต่อไปนั้นจะได้น้อยลงไหม เพราะว่า ถ้าจำนวนสมาชิกมัน มันหายไปมากกว่ารับเข้ามาใหม่นี่มันก็มีโอกาสได้น้อยลงแต่ว่าถ้าจำนวนสมาชิกหายไป ไม่มากกว่าจำนวนสมาชิกที่สมัครใหม่นี่จำนวนเงินก็จะ ไม่ลดลงนะครับดูครับอันนี้ข้อมูลเดือนเมษายนนะครับ หายไป สองพันหนึ่งร้อยหกสิบสาม คน แต่ว่าสมัครใหม่ สมัครใหม่ในเดือนมีนาคมนะครับ สองพันหกร้อย คน รับรองเป็นสมาชิกเมื่อ สี่ เมษายน หกเจ็ด แต่ยังเป็นสมาชิกไม่สมบูรณ์ จะต้องหักวันที่ สิบเอ็ด เมษายน หกเจ็ด ได้ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า บาทก่อน หนึ่งร้อยยี่สิบห้า บาทก็คือหักค่าสมัครค่าสมัครหนึ่งร้อยและค่าบำรุงรายปี ยี่สิบห้า บาท เงื่อนไข สองพันหกร้อย คนนี้ สิบเอ็ด เมษายนหัก หนึ่งร้อยยี่สิบห้า บาทได้ก่อนนะครับแล้วก็พ้นจากวันที่ สี่ เมษายนไป สามสิบ วันก็เป็นสมาชิกสมบูรณ์และเริ่มคุ้มครอง อ้าวจะเห็นได้ว่า ดูข้อมูลเท่านี้ครับ มีจำนวนอสมเอ่อมีจำนวนสมาชิกฌกสอสมหายไป สองพันหนึ่งร้อยหกสิบสาม ราย แต่ได้รับเข้ามาใหม่เพราะว่าสมัครใหม่ สองพันหกร้อย รายเห็นไหมครับ ยกตัวอย่างเดือนนี้ก็ สมาชิกเพิ่มเข้ามาใหม่ มากกว่าสมาชิกที่หายไป พอสมาชิกเพิ่มเข้ามาใหม่มากกว่าสมาชิกที่หายไปนะครับ จำนวนเงิน ของสมาชิกที่เสียชีวิตรอบหลังๆไปนี่ ก็จะได้รับประมาณใกล้เคียงกันและไม่น้อยกว่าเดิมครับ เอาละครับทั้งหมดก็แจ้งให้ทราบไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ